เอ้ย นี่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะฮะ ไม่จัดไม่ได้แล้ว เอฟ ซี ช่วงนี้กระแสมาแรงระดับประเทศขนาดนี้นะฮะ กระแสของเชฟกระทะฮ้าง เนี่ยฮะ วันนี้ผมก็เลยไปจัดอันนี้มา ผัดผักบุ้งไฟแดง วันนี้ไฟจะแดงขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทำกับข้าวให้น้องเมย์ทาน แม่ก็ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดพื้นที่ให้จัดพื้นที่ให้ เนี่ยฮะ มีหมวกให้ด้วย เพื่อให้ครบเครื่องนะ เอฟ ซี แล้วก็ <laughs> ตะหลิว อุ้ยเขาดังเนาะแม่เนาะตอนนี้เนาะไม่เดี๋ยวไม่จัดไม่ได้ละแม่มีอะไรเนี่ย มีหมวกด้วย
เออ
โอ้โห
จัด จัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม แล้วก็แม่ก็เอาเสื้อนี่มาให้ด้วยนะฮะ บอกว่าของของจริงเขาน่ะมันต้องใส่เสื้อแบบว่าธรรมดา เสื้อเกษตรนะฮะ
ถ้าไม่ใส่ชุดนี้แล้วไม่ไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่ของจริง
ของจริงต้องใส่ชุดนี้
เมนูวันนี้นะ เอฟ ซี ก็จะมีทอดไข่ ทอดไข่แล้วก็ <coughs> ไข่เจียว เอ้ย นี่ ไข่ ไข่ดาวก่อน โอ้ เขาต้องโยนไปอย่างนี้ใช่ไหมสิ นี่โยนไปอย่างนี้ มันถึงจะใช่ ไข่ดาวเนี่ยถ้า ถ้า ถ้าหากว่าไฟแรงดีๆเนี่ย มันไม่ติดกระทะนะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่ ทอดยังไงก็ไม่ไหม้นะฮะ เอฟ ซี แต่ถ้าไฟมันเบาเนี่ย ติดกระทะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ เอาแบบ เอาแบบสุกน้อยสุกมากได้หมด สุกน้อยสุกมากได้หมด เนี่ยฮะ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ นี่ นี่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 เออนี่
โอ้น่าอร่อยจัง
โอ้ ขอบคุณครับแม่อันต่อไป อ่า ไข่เจียว สองใบ <coughs> พอถ่ายเสร็จก็เดินไปเก็บนะ เอฟ ซี <laughs> อันนี้แค่แค่ในคลิป พอถ่ายเสร็จก็ไปเก็บ อ้าว
ไม่เก็บตามแต่เก็บให้
คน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 
คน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 
คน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 อ้าว
เราจะฟังกับเขาบ้าง
คนคนคน เผื่อจะปึงปังกับเขาบ้างปึงปังดึงดัง เอ้า แม่ไฟหมด ไฟหมดแล้ว เออ
เดี๋ยวหาไฟให้
เดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมขยับเข้าไปก็ได้ไหมนี่นี่นี่ปึ๊บอ้าวใส่ ใส่ซอสหอยเข้าไปนิดนึง เออมาละ
สามแสบก็เข้าเฟรมด้วย
ไฟก็ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
สมจริงสมจังขนาดเลยเนี่ย
นี่ เอฟ ซี เออ
อะไรดำๆ
นี่ กระเทียมนะ เอฟ ซี ใช้มือบิดก็ได้นี่
ใส่เป็นลูกชอบเป็นลูก
ใส่ไม่รู้ เอ้ย
อย่าเมา ไม่ต้องทุบไม่มีเขียง
โอเค นี่ เอฟ ซี รอนะรอนะฮะนี่ เสียดายไฟไม่แรงนะ เอฟ ซี ถ้าไฟแรงเนี่ยมันจะง่ายนะฮะ ฟูล่องล่องเนี่ยฟูอ้อล่องเนี่ย
กูอ่องลอง
ฟูอ่องลองอ่องลอง
เข้าใจว่ากูอ่องลองแม่
โอ้ ไฟหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอฟ ซี
ไม่ไปหาฟืนมาให้
อ่ามาแล้วแม่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่ โหคุณแม่เสิร์ฟไปเต็มที่
ไม่ต้องห่วงทำไม
เริ่มฟูแล้วครับ เอฟ ซี เริ่มฟูแล้ว เสียดายเมื่อกี้ไฟไม่แรงนะถ้าไฟแรงเนี่ยมันจะมันจะสวยกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเมนูสุดท้ายนะ เอฟ ซี ผัดผักบุ้งไฟแดง จะแดงขนาดไหนต้นมะม่วงนี่จะอยู่หรือไฟ รอดูนะฮะ เรียบร้อยแม่ โอเคครับแม่
โอเค
เออเดี๋ยวไข่เจียวแม่ เออไข่เจียว โอ้แม่มันต้องสะบัดอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาแม่แม่ฝากตะหลิวหน่อย นี่เขา เขาต้องทำอย่างนี้สิแม่ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ทอดไข่ลอยฟ้า
นี่ ไข่ลอยฟ้า เรียบร้อยนะฮะ
สวยไหม
อู้แรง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 
น่ากิน ทอดไข่ลอยฟ้า
ไม่รู้เห็นป่ะ เอฟ ซี ไม่เห็นไหมนี่ เห็นแต่ควันไปหมดเลย เอฟ ซี มองไม่เห็นแล้วแม่
เห็นไหมคะเอฟซี
อ่าเมนูเมนูต่อไปผัดผักบุ้งไฟแดงนะ เอฟ ซี อ่ะแม่แม่แม่ออกก่อนเดี๋ยวไฟมันจะแดงมาก อืม นี่นะฮะ มีกระเทียม กระเทียมนิดนิดหน่อยหน่อย เดี๋ยวไฟแรงไปนิดนึง ไฟแรงละ
จะรอดไหม
รอดไหมเนี่ย เอฟ ซี เห็นแต่ไฟ อืม ขยี้นะฮะ นี่
ไม่ต้องใช้เขียง
ไม่ต้องใช้เขียงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หั่นลง
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอฟ ซี เดี๋ยวไฟ เดี๋ยวผักบุ้งจะลอยฟ้าคอยดู ผมต้องเตรียมไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นดำจังหน่อย อ้วนบ่เห็นไฟ
มันร้อนไป มันต้องเอ็ดจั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 ด ปัดลง ใส่เยอะแซ่บเยอะ
เยอะแซ่บเยอะ เรียบร้อยนะ เอฟ ซี นี่ ไว้รอบหน้าขอแก้ตัวรอบหน้านะรอบนี้มันมืดแล้ว มาแล้วมีผลงานเชฟกระทะดำ
เชฟกระทะ
มี ผัดผักบุ้งไฟดำ
กินได้ไหมอ่ะ
กับไข่ไข่ดาว แล้วก็เจียว
อืม พี่เหน่งแต่เชฟกระทะฮ้างนี่เขาเป็นเชฟระดับโลกเลยนะ
เราก็เชฟระดับระดับบ้านๆนี่แหละ
<laughs> พี่ดีชิมแล้วเป็นไงบ้าง
มันมืดมันมืด
พี่ดีบอกว่าทำไมมันมีแต่น้ำมัน
มันมืด มองไม่เห็น เดี๋ยววันหน้าแก้ตัวนะ เอฟ ซี วันหน้าจะใส่กางเกงขาสั้น วันนี้ใส่กางเกงขายาวอยู่นี่แม่จัดชุดมาให้เลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
จัดชุดให้จัดหมวกให้ตอนแรกจะไปจะไปทำแบบว่าใส่เสื้อธรรมดากางเกงมาโอ้บ่ได้บ่ได้
อืม
ใส่จะสิมบ่คือ ต้องใส่หมวกตัวนี้
ไมค์พี่อยู่ไหนอะ
ฮะ
ไมค์พี่อ๋ออยู่ข้างใน
ไม่อยู่ในเสื้อ
เออ
อืมได้ยินเนาะ
เออ
โอเคนะ เอฟ ซี วันนี้ก็
ขอให้เอฟ
ตาม
ซี กินด้วยกันค่ะ
ตามกระแสนะ เอฟ ซี เซฟกระทะฮ้าง ผมเซฟกระทะดำ
<laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัด องค์พระใหญ่นะคะ ที่พี่หนิงมาขอพรเมื่อวาน
ครับ เมื่อวานมาขอพรท่าน
แล้วก็มาซื้อเลขที่นี่
ครับ ก็ วันนี้ก็มาเป็นตามปกติก็เลยคิดว่าเดี๋ยว จะลงไปแล้วก็ทำบุญสักหน่อย
ใช่เมย์กับพี่เหน่งมามาเกือบทุกวันนะครับ ถ้าไม่ลงก็แวะมาไหว้ท่าน
เพราะว่ามาซื้อของมาอะไรมันเป็นทางเอ่อกลับบ้านนะฮะ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวผมไปทำบุญก่อน